สวัสดี FC ทุกคนครับนะครับ วันนี้นะครับมี เจ้าตัวนะครับ LDM 1000นะครับ เข้ามาซ่อมนะครับ ก็อาการคือไม่ดังนะครับ รุ่นนี้นี่ มันมีโรคประจำตัวอยู่ของมันอยู่นะครับ รุ่นนี้มีโรคประจำตัวของมันอยู่นะครับ อาการไม่ดังนะครับ อาการไม่ดัง เริ่มจากอะไรนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ รุ่นนี้มัน มีประมาณ 3 รุ่นหรือ 4 รุ่นนี่แหละนะครับ มันจะมีรุ่น 400 600 800 1000หรือ 500 แล้วก็ 800 แล้วก็ 1000 นี่แหละนะครับ จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าข้างในมันจะเหมือนกันนะครับ แค่รุ่นเล็กๆ มันก็จะหม้อแปลง เล็กลงเฉยๆนะครับ แต่ว่าหน้าตาอะไรก็เหมือนกันนี่แหละนะครับ ดูรหัสก็ได้นะครับ LDM นะครับ LDM มันจะมีอยู่ประมาณ 3 รุ่น 3 หรือ 4 นี่แหละนะครับ อาการไม่ดังนะครับ ไม่ดังในที่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ สถานะปกตินะครับ สถานะปกติ เดี๋ยวเอาเสียงเข้าก่อน <coughs> นี่นะครับ ปกติแอมพวกหน้าลายพวกนี้นะครับ ถ้าเร่งถึงเลข 2 เลข 3 แล้วนี่นะครับ มันจะดังลั่นเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ ไม่ดังนะครับ ไม่ดัง ก่อนอื่นนะครับ ต้องตัดตัวแปรออกก่อนนะครับ ว่าไม่ดังเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรเสีย แล้ววิธีเช็คยังไงนะครับ นี่นะครับข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเอาซิงค์นะครับ มันจะเอาซิงค์มาวางหงาย มันจะเอาซิงค์มาวางไอ้ซิงค์เหมือนซิงค์ที่เราประกอบแอมนะครับ ก็มาวางหงายลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ส่วนเรื่องสายพวกนี้นะครับ ถ้าใครถอดออกตรงไหนต้องเสียบคืนตรงนั้นนะครับ ถ้าได้ถอดในพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะลืมนะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องดูนะครับ มันจะมีฟิวส์อยู่นะครับ 4 ตัวนะครับ ฟิวส์ก้ามปูนะครับ มันเป็นฟิวส์เหมือน <coughs> power รถยนต์นะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบว่า FC อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ทั้ง 4 ตัวฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เราตัดปัญหาไปได้เลยว่า พวกนี้ไม่เสียแน่นอนนะครับ ถ้าไอ้ power เสียนะครับ หรือไดโอดบิดเสียเนี่ย ฟิวส์ขาดแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าฟิวส์ไม่ขาด พวกนี้นะครับ ไม่เสียแน่นอนนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ทีนี้ มาดู ขั้นตอนแล้วก็โรคประจำตัวของมันดีกว่านะครับเครื่องนี้จะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าอาการมัน เป็นประจำนะครับอาการประจำของมันแล้วก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับบางที ยกไปให้ช่างซ่อมนะครับก็อาจจะ มีอย่างต่ำๆ500 700บ้างละนะครับ อันนั้นก็อยู่ที่ ร้านอยู่ที่พื้นที่นะครับแล้วแต่ว่าใครจะคิดราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูนะครับ <coughs> ตัวที่มันเสียประจำนะครับ ตัวที่มันเสียประจำคืออะไรนะครับคือ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเราก็ต้อง มั่นใจก่อนนะครับว่ามันเสียจริงนะครับเสียอาการยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวเสียมันคืออะไรนะครับอาการประจำของมันนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับเราแน่ใจได้อย่างไรว่ามันเสียจริงนะครับมันเสียอาการยังไง มันเป็นอะไรนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ IC นี่นะครับนี่ IC 8 ขาตัวนี้นะครับ มันจะเป็น IC ไดนะครับไดพวกสัญญาณเสียงก่อนที่จะเข้าบอร์ดไดจริงๆนะครับ นี่ IC ตัวนี้นะครับก็คือเสียงนะครับเสียงมาจาก pre ด้านหน้านะครับ เสียงมาจาก pre ด้านหน้าก็มาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะต้องมาผ่าน IC ตัวนี้ก่อนนะครับ ผ่าน IC ตัวนี้เสร็จก็ค่อยส่งสัญญาณเสียงนะครับมาเข้าที่ไดนะครับ เข้าที่ไดตรงนี้ก็ ค่อยไปขับไอ้ power พวกนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับอาการเสียที่มันเสียประจำ อาการที่มันไม่ดังนะครับเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องก่อน นี่นะครับ ก็ยืนยันว่าเปิดเครื่องจริงนะครับ เปิดเครื่องอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เปิดแล้วมาวัดไฟแล้วมันไม่มีนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับคือวัดไฟเลี้ยงมันนะครับ IC ตัวนี้แหละนะครับ IC จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีไฟเลี้ยงนะครับ มันต้องมีไฟเลี้ยงนะครับก็ วัดขาไหนตั้งมิเตอร์ที่ไหนนะครับ ตั้งที่ประมาณนี้นะครับ ตั้งที่ประมาณนี้50 DC นะครับ ดูที่มิเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ดูที่ เข็มมิเตอร์ที่ผมจับด้วยนะครับคือไฟเลี้ยงมันจะเป็น ไฟเลี้ยงมันจะขา8นะครับ ไฟเลี้ยงมันจะขา8 ground มันจะขา4นะครับ ไฟเลี้ยงขา8 ground ขา4โอเคนะครับก็ ขา8มันจะอยู่ริมนี้นะครับ นี่นะครับขา8อยู่ริมนี้นะครับ ส่วนขา4นะครับก็อยู่ริมนี้นะครับนี่นะครับตอนนี้นะครับไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ มันไม่มีไฟเลี้ยงมานะครับ มันไม่มีไฟเลี้ยงมาเลี้ยงตัวนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ เสียงไม่ดังนะครับ อย่างอื่นนะครับรุ่นนี้ไม่เคยเห็นอย่างอื่นเสียเลยนะครับหรืออาจจะมีเป็นบางครั้งที่อย่างอื่นเสียนะครับแต่น้อยมากนะครับแต่ว่าอาการที่เสียประจำคือ IC ตัวนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ไฟเลี้ยงที่ไฟเลี้ยงมันไม่มีนะครับเพราะว่า ตัวของมันเนี่ยนะครับมันได้ช็อตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันได้ช็อตไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ คือในตัวมันนะครับในตัวมันช็อตหากันเรียบร้อยแล้วนะครับขาไฟเลี้ยงมันนะครับมันก็เลยทำให้ไฟเลี้ยงตอนนี้นะครับช็อตลงกาวไปแล้วนะครับ ไฟเลี้ยงช็อตลงกาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับขา4ขา8อาจจะช็อตถึงกันข้างในตัวมันก็ได้นะครับ ตอนนี้มันไม่มีไฟเลี้ยงเพราะว่าตัวมันช็อตนะครับทีนี้ ให้เปลี่ยนเลยนะครับ ให้เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนเบอร์เก่าที่เขาใส่มานั่นแหละนะครับเขาใส่เบอร์อะไรมาก็ไปซื้อเบอร์เก่าที่เขาใส่มานั่นแหละครับใส่นะครับ เปลี่ยนออกเลยนะครับ รุ่นนี้ถ้าไม่ดังนะครับไม่ดังแต่ต้องวัดไฟดูก่อนนะครับว่า มันมีไฟเลี้ยงมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีไฟเลี้ยงมานะครับก็ไล่กลับคืนไปที่หน้าปรีนะครับบางทีนะครับหน้าปรีมันอาจจะเสีย เสียงมันเลยไม่ส่งมานี่ก็ได้นะครับแต่ว่าในกรณีที่ ไฟเลี้ยงมันหายไปแบบนี้นะครับให้เปลี่ยนตัวนี้ออกได้เลยนะครับเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ ถึงไฟเลี้ยงมีไม่มีนะครับถ้ารุ่นนี้นะครับอาการไม่ดังเนี่ยนะครับ เปลี่ยนก่อนเลยนะครับอย่าไปทำอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นนะครับแต่ต้องดูด้วยว่าฟิวขาดไหมนะครับ ต้องดูด้วยว่าฟิวขาดไหมนะครับกรณีนี้คือ ฟิวไม่ขาดนะครับฟิวไม่ขาด เดี๋ยวลองวัด bias ดูก็ได้นะครับ คิดว่า bias ก็น่าจะมีนะครับ bias ก็น่าจะมีนะครับ นะครับ bias มีนะครับเห็นไหมครับ 0.3 นะครับ 0.3 0.4 ประมาณนี้นะครับ bias มีนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยงมีนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ ตระกูลนี้นะครับสำหรับตระกูลนี้นะครับ อาการนี้เฉพาะตระกูลนี้นะครับ LDM อะไรเนี่ยนะครับ LDM นะครับเฉพาะตระกูล LDM นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นอันอื่นนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีคลิปเข้ามาเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ เอาคลิปตัวนี้ไปก่อนนะครับ LDM 1000นะครับ IC ได้สัญญาณเสียนะครับ ต้องบอกว่า IC ไร้สัญญาณนะครับภาษาที่เข้าใจง่ายละนะครับ ตัวนี้แหละนะครับเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อ สักครู่นะครับรื้อแล้วก็ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับแล้วลองมาวัดไฟอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วลองมาวัดไฟกันดูอีกทีหนึ่งว่า ไฟมันจะมาไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ เปลี่ยนนะครับ ก็มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ว่าผมจะ ถอด ฝั่งเดียวนะครับถอดฝั่งเดียวแล้วก็ ดัดขามันขึ้นนะครับแล้วก็หงายมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็พอให้มันเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยพอให้มัน มี ช่องที่จะเอาหัวแรงเข้าไปบัดกรีได้นะครับหรือใครอยากจะถอดทั้งหมดก็ได้นะครับถอดทั้งหมดก็คือ ถอดฝั่งนี้ทั้งหมดแล้วก็ถอดฝั่งนั้นทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ ก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนี่คือตัวใหม่นะครับนี่4556นะครับ นี่นะครับตัว เบอร์4556ก็เป็น op amp ธรรมดานะครับก็ เอาเบอร์แทนก็เยอะอยู่นะครับเป็น op amp ธรรมดาเบอร์4580 4558 5532 072อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใส่ได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเรามีเบอร์เดิมๆที่ติดมากับเครื่องนะครับ ก็ควรที่จะใช้เบอร์เดิมที่มากับเครื่องนะครับเพราะว่า วิศวกรเขาได้คำนวณแล้วออกแบบมาแล้วนะครับบางที เบอร์ที่ว่าแทนกันได้นะครับมันอาจจะ ประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพอาจจะไม่ เหมือนเบอร์ที่เขาใส่มานะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ มันก็คงจะมีประโยชน์นั่นแหละนะครับทำไมเขาถึงใส่เบอร์นี้มานะครับโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยนี่ตัวเก่านะครับอันนี้ตัวเก่า ทิ้งนะครับ เปลี่ยนใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ จะพับตัวนี้ลงมาแล้วก็บัดกรีเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเลยแล้วทีนี้เรามาวัดไฟดูนะครับมาวัดไฟดูว่า ไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยง มันจะยังเป็นศูนย์อยู่ไหมนะครับ ถ้ามีไฟเลี้ยง เข้าใจว่าดังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสักครู่หนึ่งนะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเอาเข้าไปเหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับ อะไรที่ถอดออกก็ต้องบัดกรีให้ครบนะครับทีนี้ ตอนนี้เครื่องเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟกันนะครับตั้งมิเตอร์ที่เดิม นะครับตั้งมิเตอร์ที่เดิม แล้วก็ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ วัดเหมือนเดิมนะครับ สีแดงนะครับ เอาไปจับที่ขา8นะครับ เอาไปจับที่ขา8ที่ขานี้นะครับ แล้วก็ สีดำนะครับจับที่ขา4นะครับเหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยงมันจะประมาณ 8-9 โวลต์นะครับไม่เกิน10 โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงมาแล้วนะครับ ไฟเลี้ยงมาแล้ว นี่ครับเดี๋ยวจับมิเตอร์ดีๆนะครับ นี่นะครับ ไฟเลี้ยงมาแล้วนะครับ เข้าใจว่าดังนะครับเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองเสียงกันว่านะครับ ว่ามันจะดังไหมนะครับจากเมื่อก่อนนะครับที่เราเอาสัญญาณเสียงเสียบเข้าไปแล้วนะครับเร่งวอลลุ่มแล้วมันไม่ดังนะครับ โอเคนะครับ คือไฟเลี้ยงมาแล้วนะครับ 90% นะครับหรือ 95% ต้องดังแน่นอนนะครับ นี่ก็เร่งเท่าเดิมมันนี่แหละนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือประสบความสำเร็จนะครับดังแน่นอนนะครับอันนี้คือดังแน่นอน นะครับดังแน่นอน นะครับนี่คือนะครับนี่คือจุดอ่อนของตระกูลนี้นะครับตระกูล LDM นะครับ LDM จะมีทั้งหมด3รุ่นนะครับจะไม่ผิดจะมี3รุ่นนะครับบอร์ดข้างในจะเหมือนกันนี่แหละนะครับ บอร์ดข้างในจะเหมือนกันนี่แหละแต่ว่า มันอาจจะใส่คาปาน้อยกว่าแล้วก็ บอร์ดก็อาจจะสั้นกว่านิดนึงนะครับถ้าเป็นรุ่นเล็กนะครับแล้วก็หม้อแปลงก็จะ เล็กลงนะครับเล็กลงกว่านี้อีกนะครับเข้าใจว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่สุดนะหรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็ไม่รู้เพราะว่าผมเพิ่งเคยได้ซ่อมนะครับไอ้รุ่นพันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่น500-600ประมาณนี้แหละนะครับที่มาหาผมนะครับ แต่วันนี้นะครับก็ เอ็นอีกวันหนึ่งนะครับโชคดีอีกวันหนึ่งที่ตัวใหญ่ได้มาผ่านมือผมนะครับแต่ก็ใหญ่เล็กไม่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะครับจำรุ่นไว้ดีๆ L ซีรีส์นี้นะครับ LDM เนี่ยนะครับ จุดอ่อนแล้วก็โรคประจำตัวของมันคือ IC ตัวนี้นะครับนี่ คือ IC ตัวนี้แหละนะครับ คือ IC ตัวนี้แหละโรคประจำตัวของ ซีรีส์นี้เลยนะครับส่วนรุ่นอื่นนะครับก็เดี๋ยวรอ ให้มันผ่านมือผมนะครับ ให้มันผ่านมือผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูนะครับบางอย่างนะครับ บางอย่าง มันไม่ผ่านมือผมนะครับผมก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงนะครับบางทีก็มีคนไลน์มาถามนะครับว่า รุ่นนั้นรุ่นนี้ บางทีผมยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเป็นไงนะครับมันไม่เคยผ่านมือผม ถ้าผ่านมือผมผมก็จะเอาลงแบบนี้แหละนะครับเป็นวิทยาทานนะครับให้ FC แล้วก็ช่างรุ่นใหม่นะครับช่างรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับที่ยังที่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับแต่ว่า ประสบการณ์น้อยไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆขอให้ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นนะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นแล้วก็ มีทักษะนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเก่งก็ได้นะครับเพราะทุกวันนี้มันมี YouTube ให้ดูนะครับ รับรองว่าผมไม่หวงแน่นอนนะครับ อะไรที่ผมรู้ผมจะเอาลงนะครับอะไรที่ซ่อมได้ผมจะเอาลงนะครับ อะไรที่ซ่อมไม่ได้ก็รอก่อนนะครับศึกษาหาความรู้กันต่อไปนะครับ ก็ ให้ FC นะครับ หมั่นวัดอุปกรณ์ให้เป็นนะครับ ฝึกวัดอุปกรณ์เยอะๆนะครับถ้าใครอยากจะเป็นช่างซ่อมเครื่องเสียงนะครับเพราะว่า มันไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมคิดว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะครับมันคนละศาสตร์กันกับทีวีนะครับทีวีนี่ คนละศาสตร์เลยนะครับผมว่าจะเอาคลิปทีวีลงก็คงจะยากนะครับเพราะว่า มันทำยากกว่า power เยอะนะครับมันคนละศาสตร์กันนะครับ มันจะสับสนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเครื่องเสียงนะครับ เรามาจนถึง เราเดินทางกันมานะครับเดินทางร่วมกับ FC มาจนถึงขนาดนี้แล้วนะครับบางคนก็ทำเป็นหลายอย่างแล้วนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับค่อยๆฝึกทำไปนะครับหาความรู้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็คนที่ส่ง เครื่องมาซ่อมที่ผมก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอ FC นะครับรักษาสุขภาพร่างกายนะครับตอนนี้ก็ โควิดก็เริ่มระบาดนะครับแต่ว่าอีกสักเดือน2เดือนก็ คงจะเข้าที่เข้าทางนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม เอาคลิปลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับงานก็ ห่างๆนะครับต้องใช้คำว่าห่างเลยนะครับคง มันไม่เหมือนช่วงก่อนสงกรานต์นะครับก่อนสงกรานต์นี่เยอะนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะฝาก FC นะครับ จุดอ่อนแล้วก็โรคประจำตัวของรุ่นนี้นะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับถ้าใครมีรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วมันไม่ดังนะครับไม่ดังก็ ตัดตัวแปรออกไปทีละอย่างนะครับฟิวขาดไหมนะครับไบอัสมีไหมแล้วก็ ไฟเลี้ยงมีไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับรุ่นตระกูลนี้ที่เคยซ่อมมามีแต่ IC เสียนะครับ ฟิวขาดเป็นบางครั้งนะครับเห็นเจอฟิวขาดเป็นบางเครื่องนะครับ ฟิวขาดก็คือเอาฟิวใส่ใหม่เราใช้ได้เลยนะครับไม่มีอะไรเสียนะครับคือเครื่องมันกินกระแสเยอะทีนี้ ฟิวใส่น้อยเกินไปนะครับฟิวก็เลยขาด อันนั้นก็เคยเจอนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาการนี้แหละนะครับ IC ตัวนี้โหลดไฟนะครับ IC ตัวนี้โหลดไฟเลี้ยงนะครับ มันไม่ทำงานมันก็เลยไม่ดังนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง